ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian หลังจากการสิ้นสุดของยุคไดโนเสาร์หรือก็คือหลังจากที่ไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วนั้นโลกของเราก็ได้เข้าสู่ยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเปิดทางให้สัตว์นักล่าสายพันธุ์ต่างๆวิวัฒนาการขึ้นมาแทนที่ซึ่งก็มีสัตว์นักล่ามากมายที่ถือกำเนิดขึ้นในยุคนี้และหนึ่งในนักล่าที่โดดเด่นที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นั้นก็คือเสือเขี้ยวดาบที่หลายคนรู้จักกันซึ่งก็ถือกำเนิดในยุคนี้เช่นกันและสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเสือเขี้ยวดาบกับการพยายามคืนชีพมันโดยนักวิทยาศาสตร์โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสายวิวัฒนาการของมันกันก่อนเสือเขี้ยวดาบหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Saber-tooth Tiger ที่แปลตรงตัวว่าเสือเขี้ยวดาบโดยมันสืบเชื้อสายมาจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโปรไอลูรัสสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะครับว่าโปรไอลูรัสคืออะไรโปรไอลูรัสคือสัตว์ตระกูลแมวชนิดแรกของโลกที่ถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ สามสิบ ล้านปีก่อนซึ่งอยู่ในยุคสมัยโอลิโกซีนซึ่งในอีกประมาณ สิบห้า ล้านปีต่อมาเสือเขี้ยวดาบก็ได้แยกสายวิวัฒนาการจากโปรไอลูรัสซึ่งยุคนี้เป็นยุคไมโอซีนเป็นช่วงเวลาแรกที่เสือเขี้ยวดาบถือกำเนิดขึ้นบนโลกพวกมันแบ่งออกได้สองประเภทใหญ่ๆซึ่งจะมีประเภทอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอาเป็นว่าเรามาดูลักษณะเด่นของเสือเขี้ยวดาบกันก่อนครับ ลักษณะเด่นของเสือเขี้ยวดาบแน่นอนก็ต้องเป็นเขี้ยวคู่บนที่งอกยาวออกมาจนพ้นริมฝีปากเขี้ยวของเสือเขี้ยวดาบจะยื่นยาวและแบนเรียบโค้งไปทางด้านหลังเขี้ยวที่ยาวนี้ช่วยทำให้พวกมันสามารถกำจัดกับสัตว์กินพืชหนังหนาในตระกูลเดียวกับแรดและหมูซึ่งเริ่มกระจายพันธุ์กว้างขวางในยุคไมโอซีน แม้ว่าเขี้ยวดาบของมันจะมีประสิทธิภาพในการใช้แทงและตัดผ่านเนื้อหนังของเหยื่อทว่าเขี้ยวแบบนี้ก็เปราะบางเมื่อเทียบกับเขี้ยวของพวกสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นๆจึงทำให้นักบรรพชีวินวิทยายังไม่แน่ใจนักในเรื่องวิธีการใช้เขี้ยวในการสังหารเหยื่อของพวกมันนักบรรพชีวินวิทยาส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าเสือเขี้ยวดาบน่าจะสังหารเหยื่อโดยการจับตัวเหยื่อให้อยู่นิ่งๆด้วยอุ้งเท้าหน้าทั้งสองจากนั้นจึงใช้เขี้ยวแทงเข้าไปยังลำคอเพื่อตัดเส้นเลือดใหญ่จนขาดและทำให้เหยื่อสิ้นลมในทันทีขากรรไกรของเสือเหล่านี้อ่อนมากจึงทำให้พวกมันสามารถอ้าปากได้กว้างมากซึ่งกว้างกว่าเสือในยุคปัจจุบันอย่างแน่นอน และในส่วนของรูปร่างของเสือเขี้ยวดาบในยุคแรกนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะบอบบางมากๆเมื่อเทียบกับเสือเขี้ยวดาบในยุคหลังๆโดยเฉลี่ยแล้วเสือเขี้ยวดาบในยุคแรกมีขนาดตัวเท่าๆกับสิงโตภูเขาหรือเสือดาวจนถึงยุคไพลสโตซีนเมื่อประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อนอันเป็นยุคที่มีสัตว์กินพืชขนาดใหญ่อยู่เป็นจำนวนมากพวกเสือเขี้ยวดาบเองก็วิวัฒนาการจนมีขนาดที่ใหญ่กว่าเสือในยุคแรกซึ่งรวมถึงเขี้ยวที่มีขนาดใหญ่และยาวขึ้นจากยุคแรกพอสมควร โดยในยุคไพลสโตซีนนี้เองมีเสือเขี้ยวดาบอยู่สองสกุลใหญ่ๆตามที่พูดตอนแรกนั่นก็คือโฮโมเทเรียมและสไมโลดอน โอเคเรามาดูกับโฮโมเทเรียมกันก่อน พวกโฮโมเทเรียมนั้นสามารถพบได้ในยุโรป แอฟริกา และเอเชีย โดยมีบางชนิดที่พบได้ในทวีปอเมริกาเหนือ เป็นพวกที่อพยพมาจากเอเชียตะวันออกผ่านทางช่องแคบเบริง ซึ่งในยุคน้ำแข็งระดับน้ำทะเลได้ลดลง จนกลายเป็นแผ่นดินที่เรียกว่าเบริงเจียนั่นเอง ต่อมาก็คือสไมโลดอน พวกสไมโลดอนมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ และกระจายพันธุ์เข้าสู่อเมริกาใต้ หลังจากการเกิดสะพานแผ่นดินที่เชื่อมต่อสองทวีปเข้าด้วยกัน ในยุคไพลสโตซีนตอนกลาง โดยสไมโลดอนมีช่วงขาที่ค่อนข้างสั้น โครงร่างบึกบึนกว่าโฮโมเทเรียม และมีเขี้ยวที่ยาวกว่า โดยเขี้ยวของมันยาวถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตร โครงสร้างที่หนาและบึกบึนบ่งบอกว่ามันไม่ใช่นักล่าที่รวดเร็วมากนัก นักบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่าสไมโลดอนล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวช้า อย่างพวกมาสโตดอน สล็อตยักษ์ แมมมอธโคลัมเบีย ไบซันยักษ์ ซึ่งเขี้ยวที่ยาวของพวกมันจะทำให้แทงทะลุชั้นขน และไขมันที่หนาของเหยื่อ และตัดเส้นเลือดใหญ่ได้ ทำให้เหยื่อหมดลมหายใจในระยะเวลาไม่นานนั่นเอง สไมโลดอนเป็นสกุลของเสือเขี้ยวดาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งมีทั้งหมด สาม ชนิด ชนิดที่ใหญ่ที่สุดก็คือสไมโลดอนป๊อปปูเลเตอร์ ซึ่งมีส่วนสูงถึงไหล่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และอาจจะมีน้ำหนักได้เกือบ ห้าร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียว พวกมันเคยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ และได้สูญพันธุ์ไปจากโลกเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน ต่อมาก็คือสไมโลดอนฟาทาลิสที่มีขนาดพอๆกับสิงโตแอฟริกัน เป็นสไมโลดอนที่กระจายพันธุ์ไปทั่วทวีปอเมริกาเหนือและใต้ โดยพวกมันยังอยู่ร่วมยุคและพื้นที่เดียวกันกับเสือเขี้ยวดาบสกุลโฮโมเทเรียมก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปพร้อมกันเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน และสำหรับสไมโลดอนอีกชนิดถูกเรียกว่าสไมโลดอนกราซิลิสซึ่งเป็นชนิดที่เก่าแก่ที่สุดและมีขนาดเล็กที่สุดโดยอยู่ในช่วงต้นถึงกลางของยุคไพลสโตซีนหรือก็คือเมื่อประมาณ สองจุดห้า ล้านถึง ห้าแสน ปีก่อนโดยพบในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้พวกมันมีความสูงที่วัดได้จากไหล่อยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรและมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมซึ่งขนาดของมันใกล้ๆกับเสือดาวต่อมาเรามาดูกับการพยายามคืนชีพมันโดยนักวิทยาศาสตร์ โดยสำหรับการคืนชีพให้กับเสือเขี้ยวดาบนั้นบอกตามตรง ถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าไปไกล แต่ก็ยังไม่สามารถคืนชีพให้กับแมวยักษ์สายพันธุ์นี้ได้จริงๆ โดยสาเหตุก็อาจจะมาจากการหาสัตว์ที่ ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกัน เพื่อให้อุ้มบุญแทนนั้นค่อนข้างหายาก โดยในปัจจุบันสัตว์สายพันธุ์ที่ใกล้ชิดมากที่สุดจะเป็นเสือลายเมฆและสิงโตแอฟริกันที่มี ดี เอ็น เอ ความใกล้เคียงอยู่ที่ระดับ สามต่อห้า ส่วนสัตว์ที่อุ้มบุญได้น่าจะเป็นสิงโต ซึ่งมีความเหมาะสมในการอุ้มบุญอยู่ที่สามต่อห้า ก็ถือว่าเหมาะสมพอประมาณ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถทำให้เสือเขี้ยวดาบคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งได้จริงๆนั่นแหละ และนอกจากนั้นยังมีสิ่งที่เรียกว่าเสือเขี้ยวดาบไม่แท้อีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในยุคเดียวกันกับเสือเขี้ยวดาบ หน้าตาคล้ายกันแต่ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันอย่างสิ้นเชิง เอาเป็นว่าเรื่องเสือเขี้ยวดาบไม่แท้ หากมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ
J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.